Wow!
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เพิ่งเอาขนุนลงนะครับ จากต้น นะครับลูกนี้นะครับประมาณ ไม่รู้กี่โลเหมือนกันนะแต่ใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูเนื้อกันนะสุกพอดีนะครับ
Wow!
หอมเชียว นะครับ อุปกรณ์ นี่ครับ นี่ฮะต้นนี้ฮะมีลูกเดียวด้วยครับเพิ่งออกมาจากต้นนี้ เมื่อกี้เพิ่งสอยออกมา เดี๋ยวเราก็จะผ่ากันเลยครับเราอยากจะรู้ว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงนะครับมา เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดู น้ำมันไหม
ขายมาด้วย
นะครับวิธีปอกขนุนของเกษตรบ้านๆนะ
จะหาถุงหาอะไรมาลงไหมเรา
ไม่มียางไม่ค่อยมีครับ เพราะขนุนเขาสุก เยอะแล้ว เราจะผ่ายังไงเอ่ย
โอ้
อันดับแรกผ่าแบบนี้
ของแท้ตัวนี้
เนื่องจากลูกเขาใหญ่จัดเราต้องผ่าแบบนี้กันครับ อยากได้ไปตองมาลองเพื่อน เนี่ยฮะแต่ว่าผ่าแบบนี้นะครับเกษตรบ้านๆลูกมันใหญ่จัดครับ โอ้โหเนื้อหนาไหมลุ้นกัน ไม่ยางแทบจะไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าขนุนเขาสุกเต็มที่แล้ว
Wow!
นี่ครับเดี๋ยวผมลองชิมกัน
เปลือกบางเนาะ เปลือกบาง
จากกล้องเราเป็นอะไรครับเมื่อกี้นี้ อร่อยมากครับดู จุกใจนะครับดูเม็ดเนี่ย ไม่หวานเท่าไหร่นะ ยางน้อยมาก เดี๋ยวผมจะผ่าอย่างนี้
จะได้ไม่ตก
นี่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเรียวๆกันเลย ดูครับถ่ายให้หน่อย ขนุน ไม่ต้องทาน้ำมันเลยนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวขนุนมาเก็บกัน นี่ครับที่ผ่าขนุน เดี๋ยวเราจะแซะดวงให้ดูนะครับ มืออาชีพเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าให้ดูว่าพอปอกกินได้ครับ ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่มาก เริ่มแล้วเริ่มมีแสง น่าจะมีนี่อะไรมั้งครับโดนฝน นี่ครับดวงใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเราผ่าดูเม็ดกัน เนี่ยผมเม็ดเขาจะงอกอยู่แล้วนะฮะเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวขอชิมหน่อย อร่อยครับมันไม่จืดไม่หวานมากอร่อยมาก
เนี่ยกรอบนะ
กรอบมาก ทำขนมอร่อย ลอดช่องสิงคโปร์ รวมมิตร อร่อยมากนี่ครับ ขนุน ผลไม้ไทยครับ มีอยู่มีกินไม่อดอยาก ถ้ามีต้น <laughs> นี่ก็เกือบแล้วนะครับลูกมันใหญ่จัดนะ แต่ก็อร่อย โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย